ก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ อ่าแล้วก็ใส่เออขี่รถรถสีสี น่าจะสีแดงแดงดำ
อืม
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับ
เป็นยี่ห้ออะไรอะคะ
น่าจะเป็นเวฟครับ
อ๋อ Yamaha Wave
เวฟ เวฟใช่
สีแดงดำเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
<coughs> เวฟเวฟร้อยยี่ห้านี่แหละ
อืม ที่เราเห็นเขามีลักษณะแบบไหน
คิดว่านะ
เขาทำอะไรกันอยู่อะคะ
ก็เขาก็มาเหมือนกับว่ามาเยี่ยมนักโทษนี่แหละครับมามาเยี่ยมเพื่อนอะก็ทีแรกก็จอดอยู่ฝั่งนู้นไง ก็เลยเห็นเห็นเมียก็ ยืนสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้านะ
อืม อืม
พวกเมียใส่เสื้อสีแดง
อืม
ผมสีทองทอง
อืม
อ่าแล้วก็ถือกระเป๋าแบบหิ้วอ่ะใบเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เขาก็ขึ้นรถไป พอได้สักพักหนึ่งเขาก็วนกลับมาจอดหน้าอู่มิดาลี
อืม
อ่าหน้าอู่มิดาลีแล้วเขาก็ยืนคุยกับเพื่อนฝั่งนู้นนั่นแหละก็โบกมือกันอะไรกันก็เห็นอยู่นะ
ค่ะ เออ อืม
ตอนผมยังไม่เลิกงานประมาณห้าโมง ยังไม่ถึงห้าโมงประมาณสี่โมงครึ่งสี่โมงสี่โมงสี่สิบห้าสิบประมาณนี้แหละครับ
อืม อืมค่ะ
ก็เขาก็ ออกไปสักพักหนึ่งเขาก็วนกลับมา
ค่ะ
ก็มาจอดหน้าอู่มิดาลีก็ท้ายท้ายวีโก้อะครับท้ายวีโก้เสร็จเขาก็
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาก็ อ่าคุยอะไรกันไม่รู้แหละกับเพื่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
สักพักหนึ่งไอ้แม่ค้าสามล้อเขาก็มาขายก๋วยจั๊บ
ค่ะ
อ่าทีนี้มาจอดหน้าอู่เขาก็ซื้อก๋วยจั๊บก็มานั่งกินทั้งผัวทั้งเมียอยู่หน้าอ่าอยู่ข้างวีโก้อะครับท้ายวีโก้เลย
หมายถึงว่า เอ่อ หญิงชายที่คุณโยเห็นน่ะเป็น เป็นคู่กัน
ใช่ครับ น่าจะสองเอ่อทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละน่าจะเป็นเมียเขานั่นแหละครับ
อืม
อืม
หมายถึงว่า ที่คุณโยบอกว่าเป็นเมียเนี่ย เป็นเมียของนักโทษ หรือเมียของผู้ชายที่มาด้วยกัน
ผู้ชายที่มาด้วยกันนะครับ
อ๋อ
อืมเขาเขาก็น่าจะเป็นผัวเมียกัน
น่าจะเป็นน่าจะเป็นผัวเมียกัน
ใช่ครับ
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ที่ว่ามาเยี่ยมนักโทษนี่ คือนักโทษอยู่ที่ไหนอะคะ?
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละมั้งครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดู
อืม
ทีแรกผมก็คิดว่าเขามามาเยี่ยมมามามาเยี่ยมเพื่อนโดนจับอย่างเงี้ยครับคิดว่านะแต่แต่เราไม่คิดว่าเขาจะมารับเพื่อนหนีไง
อืม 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 อื
อืมก็เลยไม่ได้สนไม่ได้เอะใจอะไรก็
ม ค่ะ
เขาก็มองหน้าเราก็มองตอบก็เท่านั้นเอง
ค่ะ
อ่าผู้หญิงทั้งผัวทั้งเมีย
แล้วแล้วช่วงที่นักโทษปีนรั้วของประตูศาลออกมา ออกมานี่คุณโยเห็นไหมคะ?
ไม่เห็นครับพอดีผมกลับห้าโมงผมก็กลับแล้ว
อื
อืมแต่ว่าเพื่อนพวกเพื่อนอ่ะเขาเลิกงานปุ๊บเขาก็มานั่งกินเหล้าอยู่นี้
ม อืม
อยู่ถึงประมาณห้าโมงครึ่งอย่างเงี้ยครับคนคนอื่นเขาก็เห็น
อืม ค่ะ
อ่าเมื่อเช้าเห็นเล่ากันอยู่ว่านักโทษหนีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าผมกลับก่อนไง
อืม อืม ถ้าฟังจากที่คุณโยเล่าเนี่ย น่าเชื่อได้ว่า สองคนเนี้ยจะเป็นคนพานักโทษหนีใช่ไหมคะ?
อ่า ก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเห็นเพื่อนบอกเมื่อเช้านี้
อื ม
อ่า
อืม
เพื่อนบอกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อน เพื่อนเล่าให้ฟังไหมคะว่า หญิงชายคู่นี้พานักโทษหนีไปทางไหนอะค่ะ มุ่งหน้าไปทางไหน?
อ่ามุ่งหน้าไปทางอ่า ทางทางทางเนี้ยครับตรงไปทางเนี้ยทางเลยเลยทางอู่เนี่ย ตรงไปเราก็เรียกว่าอะไรทางเหนือ ที่ออกไปทางเหนือเลยเส้น
ตรงไปทางถนนหลังศูนย์ราชการเหรอคะ?
ใช่ครับ
อ
ก็คนเออคนที่เป็นแฟนเขาก็วิ่ง
อืม
แล้วก็เขาก็มาจับได้ตรงนี้
อ๋อ หมายถึงว่า
เห็นเพื่อนเล่าให้ฟังผู้ชาย
ฝ่ายหญิงถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้
ฝ่ายหญิง ใช่ครับ
ก็แสดงว่าที่เพื่อนของคุณโยเห็นหมายถึงว่า นักโทษชายหนีไปกับเพื่อนผู้ชาย
ใช่
ค่ะ ส่วนคุณผู้หญิงที่มากับเพื่อนของนักโทษชายก็คือถูกควบคุมตัวได้
ถูกควบคุมใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สโมสรเนาะ
ไม่ ก็เห็นเห็นเพื่อนบอกว่าหันหันหน้าไปทางนี้ครับเพราะว่าทางนี้ไม่มีทางออกอยู่แล้ว
หนีไปทางถนนหลังศูนย์ราชการ อ๋อ เออเออเออ
เพราะว่าตอนเย็นตำรวจเขาจะปิด เทศกิจเขาจะปิดถนน
อืม อืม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 
สี่แยกตรงเนี้ย ก็น่าจะมีทางออกครับ
มันมีทางไปหลายทางเออเออ
ใช่ครับ
เพื่อนได้เล่าให้ฟังไหมครับว่าเขา ตอนเขาหนีเขายังไงบ้างเขาออกมายังไงพฤติกรรมเขา
ก็นักโทษนักโทษก็จะโดดออกมาเลย
อืม
คือเขาก็จะกระโดดออกมาจากรั้วเลยครับ เขาก็ขึ้นคล่อม
กระโดดข้ามรั้วเลยเหรอ
ใช่สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์รออยู่แล้ว เพื่อผู้
อ๋อ
ฝ่ายผู้ชายนะ คนที่มารับนะ
อา อา
เออเขาสตาร์ทรถรออยู่แล้ว เพื่อนคือคือได้ยินจากเพื่อนเล่าเมื่อเช้าเนี่ยครับ
อืม อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามารับกัน
สตาร์ทรถรอฝั่งอู่มิอาลีเลย
ฝั่งอู่นี้เลยครับ
แสดงว่านักโทษวิ่งข้ามถนนมาเลย
ใช่
กระโดดข้ามรั้วเสร็จแล้วก็วิ่งข้ามถนนมาทางโซ่ตรวน
ใช่ครับ
มาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่เพื่อนสตาร์ทรอ
ใช่
แล้วก็หลบหนีไปทางถนนหลังศูนย์ราชการ
ครับ
อ๋อ อืม ใช้เวลาเท่า เท่าที่เพื่อนเล่าให้ฟังใช้เวลานานไหมที่มันวิ่งมาแล้วสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไป
ก็ไม่นานเลยคือเขาเขาเหมือนเหมือนในหนังเลยครับ
ไม่นาน
คือเขาวิ่งมาแล้วก็กระโดดข้ามก็วิ่งมาแบบ คือไม่กลัวรถชนอ่ะ คือคือเขาข้ามมาก็ก็คือใส่เกียร์เขาก็ไปเลย
อืม อ๋อ อืม